คนเกิดปีนักษัตรเถาะปีกระต่าย เป็นนักษัตรธาตุไม้ เดือนมิถุนายน 2568 เป็นเดือนมะเมีย พลังไฟธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือน กระตุ้นส่งเสริมพลังธาตุประจำตัวคนปีเถาะ ทำให้เดือนนี้ คนปีเถาะเรื่องยุ่งยากที่ผ่านมาคลี่คลายลง ปัญหาที่ค้างค้างได้รับการแก้ไข และมีโอกาสและความโชคดีในด้านการงานและการเงินมากขึ้น โดยเฉพาะคนปีเถาะ ที่เกิดปีพ.ศ. 2518 ปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2542 มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ การงานที่ทำอยู่ราบรื่นคล่องตัว มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และอาจมีรายได้พิเศษ เดือนนี้คนปีเถาะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนรอบข้าง คนโสดมีโอกาสพบคนที่ใช่ ส่วนคนปีเถาะในรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์พลิกฟื้นดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา แต่คนปีเถาะอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น และให้ระวังคำพูด จะคิดจะทำอะไรไตร่ตรองให้ดี หากพูดมากโดยไม่คิด จะนำความเดือดร้อนมาสู่คนปีเถาะได้ ด้านการงานราบรื่นคล่องตัว หากค้าขายมียอดขายเพิ่ม ดูแลด้านเอกสารและการบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงินมีใช้มีจ่ายคล่องตัวขึ้น ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีเถาะ สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพื่อเสริมพลังธาตุประจำตัว ทำให้คนปีเถาะ มีความโชคดีในด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น